สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิลครึ่งแรกกันสำหรับครึ่งแรกก็จะเป็นสังหารฮอนโลได้ damage เพิ่ม ห้า เท่า ระวังติดพิษเนาะแล้วก็ damage ไม้ตายเนี่ยจะโดนหั่นเหลือหนึ่งในสอง ตัวละครที่เป็นตีสีแดงเนี่ยได้ damage เพิ่ม สอง เท่า แล้วก็ตัวละครที่สามารถตีทะลุเกราะสีฟ้าได้เนี่ยก็จะโดนหั่น damage เหลือหนึ่งในสอง เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลยสำหรับตัวละครที่เป็นสังหารฮอลโลตีสีแดงเนาะหรือตีระยะใกล้เนี่ยก็มีประมาณนี้ซึ่งตัว main เนี่ยก็ค่อนข้างมีหลายตัวเนาะอันดับแรกเลยก็คือโกะมุเกนแดงเนาะ ก็เป็นร่างที่เรียกได้ว่าแรงมากๆเนาะได้ทั้ง เอส พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ทั้ง hit ของ skill เนี่ยบวกสองแล้วก็มีเรื่องของเพิ่มอัตราการติดสถานะให้กับมอนด้วยเนาะ เอส พี ร้อยหนึ่งเขาเนี่ยก็ได้ใช้บ่อยอยู่เหมือนกัน ก็จะติดได้ง่ายด้วยก็ดีมากๆเนาะ แล้วก็ gameplay ของเขาค่อนข้างดีเนาะมันกว้างมันค่อนข้างเคลียร์มอนได้ง่ายถัดมาเนาะก็คือจางตูจางตูเนี่ยก็ดีมากๆเหมือนกันเพราะว่าจางตูเนี่ยเขาจะได้ เอส พี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะก็คือสูงมากๆถ้าเขาทำมอนติดสถานะได้เนี่ยคือเรียกได้ว่าเขาแรงมากเลยเนาะแล้วตัวของเขาเนี่ยก็มีเรื่องที่ว่าถ้าเป็นมอนสีแดงเนี่ยเขาจะติดได้ง่ายขึ้นด้วยก็ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกัน แต่ว่าข้อเสียก็คือตัวละครของเขาเนี่ยมันจะมีเรื่องของโล่อยู่เนาะซึ่งโล่เขาเนี่ยมันก็ทำให้ตัว cooldown ของเขาเนี่ยมันช้าเนาะ ก็เลยอาจจะ skill ได้แบบ ลำบากนิดหน่อยเพราะว่า skill หลักๆก็จะได้ใช้แค่ skill หนึ่งเป็นหลักอะไรเงี้ยเนาะ skill สองมันก็ รีนานพอๆกับ skill สามอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างทำอาจจะให้ทำให้เวลาค่อนข้างช้าประมาณนึงเนาะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างแรง อยู่เหมือนกัน แล้วก็ตรงเขาจะมีเรื่องของเกจอยู่เนาะเกจเขาเนี่ยเพิ่ม hit ของ skill ให้ด้วยหนึ่งฮิตเนาะเมื่อเกจทำงานอยู่ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะมีโล่ด้วยแต่ว่าก็มีข้อเสียมีและข้อดีไปด้วยในตัวเนาะสำหรับโล่ ถัดมาเนาะก็ยังใช้ได้ดีก็คือยูฮาบัตเนาะยูฮาบัตเองก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ยังแรงอยู่เนาะได้ เอส พี แปดสิบ มี เรื่องของ skill สองเป็น Vortex อะไรเงี้ยเนาะก็เล่นได้ง่ายตัวเขาเนี่ย gameplay ค่อนข้างทำให้เล่นง่ายมากๆเนาะถัดมาก็เป็นเซนจูมารุเนาะเซนจูมารุก็ใช้ได้เหมือนกันถึงเขาจะเป็นตัวละครเพิ่ม drop แต่ตัวเขาเนี่ยก็ถือว่าแรงประมาณนึงเลยก็เอามาลงได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็อาจจะมีอย่างบรูโน่บรูโน่เนี่ยก็ยังถือว่าใช้ได้เนาะในการเอามาลง very hard เนี่ยเราว่ายังไหวอยู่เพียงแต่ว่า ตัวบรูโน่เนี่ย skill มันไม่ได้กว้างมากก็เวลาใช้ก็ต้องใช้กะดีๆนิดนึงเนาะไม่งั้นบางทีมันอาจจะแบบโดนมอนไม่ครบเท่าไหร่เพราะว่า skill เขามันค่อนข้างเน้นแบบกว้างรอบตัวแต่ว่ามันก็ไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่เนาะแต่ว่าความแรงเนี่ยคือถือว่าแรงอยู่เพราะว่าเขามีเกจเกจเขาทำงานเนี่ยเขาแรงอยู่แต่ว่าเกจเขาไม่ได้เก็บไวเนาะเขาไม่มีอาบีที่ช่วยให้เกจเขาเก็บได้ไว ก็เลยไม่ค่อยดีขนาดนั้น อีกตัวละครหนึ่งที่เริ่มเก่าไปมากๆแล้วเหมือนกันเนาะก็คือปู่แต่ว่าปู่เนี่ยยังดีอยู่แต่ว่าคัมภีร์เนี่ยเราก็ว่าสัก สองสาม ทับเนาะถ้าจะเอามาใช้จริงๆในตอนนี้เพราะว่าตัวปู่เองก็เก่าประมาณนึงเนาะถึงปู่เนี่ยจะได้ในเรื่องของแบบ เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวของปู่เองก็มี skill Vortex เนาะที่เป็นติดตามใน skill สองก็คล้ายๆยูฮาบัตแต่ว่า hit skill เขาได้แค่หนึ่งเนาะก็อาจจะทำให้มันก็เบาลงมากว่ามากอยู่เหมือนกัน แต่ว่ายังใช้ได้อยู่เนาะเพราะปู่เองก็ยังถือว่าแรงอยู่ถ้าคัมภีร์สัก สองสาม ทับอะไรเงี้ยขึ้นไป ก็ยังดีอยู่เหมือนกัน ส่วนตัวละครนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะไม่ค่อยแนะนำเอามาเป็น main สักเท่าไหร่แล้วเนาะ ตัวละครที่แบบถ้าอย่างโกะห้าปีเนี่ยก็พอได้ แต่ว่าแนะนำว่าสักห้าทับห้าก็น่าจะดี เพราะว่าตัวโกะร่างนี้เองก็ไม่ได้แรงอะไรเนาะแล้วเขาไม่มีเรื่องพวก เอส พี อะไรอยู่แล้วก็จะเบากว่าพวกตัวละครที่มีอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็พอใช้ได้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็อาจจะต้องมี sup ที่แบบอย่างเคนเซหรือฮิราโกะอะไรเงี้ยเนาะมาช่วย อ่ะมาถึงตัว sup กันเลยเนาะก็ตัว sup ก็อย่างที่บอกเนาะเคนเซกับฮิราโกะคือตัวที่เรียกได้ว่าดีมากๆสองตัวละครนี้จะคล้ายๆกันอยู่เนาะก็มีในเรื่องของ super buff ทั้งคู่ แล้วก็เป็นตัวที่ได้อาบิตีกิวมา แต่ว่าเคนเซเนี่ยเขาจะได้อาบิตีกิวที่มากกว่าฮิราโกะเนาะ เคนเซเนี่ยเขาจะได้เรื่องของเพิ่มฮิตการโจมตีปกติ เมื่อตีกิวเนี่ยเป็นบวกสอง ส่วนฮิราโกะเนี่ยเขาจะไม่ได้เรื่องของฮิตเนาะเขาได้แค่เรื่องของ คุณสมบัติผู้สังหารแล้วก็เป็นตีสีแดงเนาะแค่นั้นสองอย่างเคนเซเขาได้สามก็เลยทำให้แบบเขาแรงกว่า แต่ว่าใช้คู่กันได้เนาะก็เน้นว่าฮิราโกะอาจจะเน้นเอามาลด cooldown ใช้เป็นแบบลด cooldown แล้วก็เอามา buff อะไรเงี้ยเคนเซช่วยช่วยทำ damage อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันก็ใช้คู่กันได้เนาะแล้วก็อีกตัวละครนึงก็ดีเหมือนกันเนาะก็คือโคมามุระแต่ว่าโคมามุระเนี่ยมันก็ได้อาบิตีกิวมาน่าจะหนึ่งหรือสองเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีมาก แล้วก็ตัวโคมามุระเขาไม่มีเรื่องโล่หรือ buff หรือ debuff อะไรเลยเนาะก็เน้นทำ damage อย่างเดียว ก็ ถ้าไม่ได้มีเคนเซหรืออะไรเงี้ยก็เอามาใช้คู่ฮิราโกะก็ได้เหมือนกัน หรือยามี่อะไรเงี้ยก็พอเอามาใช้ได้เนาะแต่ยามี่เขาเป็นตัวสังเวียนมันก็พอใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ดีมาก แต่ถ้าอยากได้ buff เนี่ยก็จะมีอิคาคุเนาะอิคาคุร่างนี้ก็ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเขาไม่กันบ่อ ก็อาจจะมีโอกาสตายได้ง่ายหน่อยเพราะว่าเพราะถ้าเกิดตัว bot มันไปยืนตรงบ่ออะไรเงี้ยเลือดมันก็จะลดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเนาะมันก็มีโอกาสตายค่อนข้างสูง แต่ว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่ให้เรื่องของ buff ได้ถ้าเกิดเราไม่มีฮิราโกะหรือเคนเซเนาะก็เอามา buff ได้อยู่ แต่ว่าก็เป็น buff ธรรมดาเนาะ แล้วก็มีตัว buff ก็มีโยรุร่างนี้ด้วยเนาะโยรุที่เป็นร่าง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นร่างคีไข่เนาะ ก็เป็นตัวละครที่ buff ได้แต่ว่าเขาเป็นสาย skill จริงๆก็ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ ถ้าเกิดอยากได้ buff จริงๆ เราอาจจะไปหาตัวละครอย่างเนลคริสต์มาสหรือว่าเนมูที่เป็นร่างคริสต์มาสล่าสุดก็ได้เหมือนกันเนาะ หรือจะเป็นฮีเมเมดอะไรเงี้ยก็เอามา buff เอามาให้โล่ก็ได้เหมือนกัน มีทั้ง buff ทั้งโล่แล้วเป็น super buff ด้วยเนาะ ตัวละครหลักๆก็ประมาณนี้เนาะ ตัวละครอื่นๆก็ไม่ได้น่าเอามาใช้ขนาดนั้นแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปตีกิวกันอ่ะเรามาตีกิวกันเนาะก็เดี๋ยวเราดึงประวัติเดิม ประวัติเดิมเนาะเราใช้เป็นโกะมุเกนแดง เป็นฮิราโกะหน้ากากเนาะแล้วก็เป็นโคมามุระเพราะว่าเราก็ไม่มีเคนเซเนาะเราก็ใช้ตามนี้เลย ซึ่งของเนี่ยเราคิดว่าน่าจะมีเปลี่ยนนิดหน่อยเพราะว่า มีลิงก์มาเพิ่ม ก็คือ เคนเซ อ่ะโดยของเนาะเราก็ใส่เป็นสติกเกอร์เป็นลูกบอลกะโหลกแล้วก็เป็นตารองเนาะเป็นดาวแดง แล้วก็ในส่วนของลิงก์เราก็จะใส่เป็นลด cooldown แล้วก็เมื่อเลือดเต็มเนาะเพิ่ม damage skill หรือว่าเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมดเหมือนแชทหอคอยก็ได้เนาะ แล้วก็โกโมเกนเนี่ยเรามีแค่หนึ่งอัพห้าเนาะก็อัพเต็มเรียบร้อยโบนัสเนี่ยจะเลือกเป็นเรื่องเลือดเต็มเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับอีกอันนึงเราเลือกเป็น critical สี่ร้อยหรือจะเลือกเป็นแบบติดอ่อนแรงเพิ่ม damage ก็ได้เนาะติดอ่อนแรงเพิ่ม damage ทั้งหมดอะไรเงี้ยก็ได้พอเลือกได้เหมือนกันแต่จะจะเลือกไปเป็นแบบ เอส พี ก็ได้เนาะ ในส่วนของตัว sup เนาะเราก็เลือกเป็นฮิราโกะมาโดยของก็ใส่เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติแล้วก็เป็นสติกเกอร์เนาะในส่วนของลิงก์เนี่ยก็เพิ่ม damage โจมตีปกติเนาะ เพราะว่าโกดเนี่ยรู้สึกเขาน่าจะเคลียร์ได้ก่อนสี่สิบวิเพราะฉะนั้นตัวเขาก็ถือว่าแรงมากๆก็เลยไม่ค่อยได้มีความจำเป็น ในการที่ต้องแบบรี cooldown บ่อยๆเนาะ เดี๋ยวลิงก์เราขอ เปลี่ยนเล็กน้อย เพราะว่า เรามีลิงก์ใหม่อยู่อย่างมาซากิเนาะลิงก์เกิดใหม่ได้ก็คือดีมากๆเป็นแบบเพิ่ม damage ตีปกติยี่สิบแล้วก็เมื่อเลือดเต็มได้อีกยี่สิบด้วยเนาะก็คือลิงก์ก็ค่อนข้างดีแล้วก็มีจิรุจิก็เปลี่ยนใหม่เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สูงขึ้น แล้วก็ฮิราโกะเราเนาะก็รีเป็น เอ ที เค สามดาวเรียบร้อยเนาะ เรียกได้ว่าแรงที่สุดในตอนนี้ ส่วนในเรื่องของโบนัสเนี่ยเราเลือกเป็น เมื่อติดเมื่อมอนติดอ่อนแรงจะได้เพิ่ม damage ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ เอ ที เค สองร้อย จริงๆเนี่ยจะเลือกเลือดเต็มก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเลือดเต็มเนี่ยเราก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะเต็มไหมเพราะว่าไม่มีโล่เนาะ โอกาสที่เขาจะโดนตีมันก็ค่อนข้างสูงเลือดเต็มก็เลยอาจจะดู ไม่ได้เหมาะมากละกันเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายเนาะใช้โคมามุระโคมามุระก็ใส่ของเหมือนฮิราโกะเนาะก็เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติแล้วก็เป็นสติกเกอร์ไป ในส่วนของลิงก์เนี่ยก็เน้นตีปกติเนาะเพราะว่าโคมามุระเขาไม่ได้ช่วยเรา ในการแบบรีแบบมีเรื่องของ buff หรืออะไรอยู่แล้วเนาะเราก็เน้นแบบตีปกติไปเลยสามสิบ สามสิบ สามห้าอะไรเงี้ยเนาะถ้ามี อ่ะเราอันนี้ใส่เป็นสามสิบ สามสิบ สามห้าเนาะ อ่ะแล้วก็โคมามุระเนาะคัมภีร์เราก็สองดาวเนาะ เอ ที เค ซึ่งก็สองดาวมานานแล้วในขณะที่ตอนนี้ฮิราโกะเราเป็นสามดาวแล้วก่อนหน้านี้ก็สองดาวคู่ๆกันไปเนาะตอนนี้ฮิราโกะเป็นสามดาวเรียบร้อยส่วนโคมามุระยังสองดาวเหมือนเดิม โบนัสเนี่ยเราเลือกเหมือนกันเลยเนาะก็คือเมื่อมอนติดอ่อนแรงเพิ่ม damage ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ เอ ที เค สองร้อย เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวมาลองดูว่าจะทำเวลาได้ประมาณเท่าไหร่เนาะไป คือโกดเนี่ยแทบจะ skill ทีสองทีก็ จบแล้วเนี่ย กูไม่ ไม่ตายเฉยเลย หุยมอน <laughs> มอนหลุดเต็มเลย จริงๆมันน่าจะไวกว่านี้ได้มากเลย แต่ว่า มอนมันไม่ค่อย มอนมันเคลียร์ไม่ได้ มีหนำซ้ำดัน skill เมื่อกี้สองสามรอบกว่าบอสจะตาย แต่ก็ถือว่าเร็วอยู่นะ แต่ว่า ก็ฮิราโกะกับโคมามุระก็เรียกได้ว่าตีแรงเอาเรื่องก็เดี๋ยวเราลองรีดูแล้วกันเนาะว่าเราจะทำเวลาได้แบบประมาณเท่าไหร่ แต่เราคิดว่าจริงๆ ถ้าถ้าเร็วจริงๆอ่ะห้าสิบอ่ะมีมีโอกาสอยู่ แต่ว่ามันก็อาจจะต้องลุ้นๆเอานะในแต่ละรอบไป คืออยากแค่ skill แบบทีสองทีมอนตายนะ แต่ว่าอุ้ย เอช พี ไม่ติด จริงๆ แทบจะ โอ้ ฮิราโกะกับโคมามุระตีคือ แรงจัด อันนี้มันไวส่วนหนึ่งมาจากฮิราโกะกับโคมามุระด้วยนะ เพราะว่าจังหวะที่มอนมันเหลือเลือดไม่ได้เยอะอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องไปเสีย skill ก็ได้ เพราะว่าแบบ ฮิราโกะโคมามุระตีให้ สี่สิบหก จริงๆเราว่าห้าสิบอาจจะเป็นไปได้ แต่เราต้องเล่นแบบไม่ค่อยจังหวะมันต้องดีกว่านี้ เดี๋ยวลองรีสักหน่อยแล้วกัน ลองรีสักหน่อยไป คือถ้า skill ไปปุ๊บ เอช พี ไม่ติดคือ คือลำบาก โอเค อันนี้ติด แรงจัด สี่สิบเจ็ด
あっけないもんだな。
คือโกะเนี่ย ทับเดียวจริงๆมันก็แรงแล้วเนาะ แต่ว่าที่มันเร็วหน่อยเนี่ยก็มาจากฮิราโกะกับโอมุระด้วย เพราะสองสองคนนั้นห้าทับห้าหมดเลยเนาะ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะ ตอนแบบบอสเลือดเหลือแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวลองอีกสักหน่อยแล้วกันนะ มีตัวเหลือเยอะอยู่ จริงๆรอบเมื่อกี้ก็ถือว่าจังหวะดี คือ เอช พี มันติดอะแย่ คือเราไม่ต้องเสีย skill ก็ได้อะเนี่ย โอ้ย จะเร็วแล้วอ่ะ เมื่อกี้ห้าสิบเกือบ จังหวะไม่ค่อยดีแล้วเลย
あっけないもんだな。
ถ้ารีหน่อยก็สักห้าสิบ น่าจะไหว อันนี้ช้าไปหน่อย เดี๋ยวลองรีสักหน่อยแล้วกัน มันมีภาพอยู่หน่อยๆนะลองดูลองดู ปรากฏยิ่งพยายามรียิ่งแย่ลง
怖いか。これ、怖いか。遅い。怖い。
มันช้ามอนไปนิดนึง
怖い。遅えよ。
ช้ามอนไปนิดเดียว ไม่งั้นน่าจะเร็วกว่านี้อีกนิดนึง
あっけないもんだな。
ดันเคลียร์มอนไม่ได้ ได้ประมาณสี่เจ็ด เมื่อกี้ถ้าเคลียร์มอนได้จะสี่แปดหรือสี่เก้าอาจจะถึงเกือบถึงอยู่ อัตราท้ายแล้วกันเนาะ มาลองดู จริงๆรอบเมื่อกี้นี่ก็ถือว่าจังหวะใช้ได้นะ ขาดนิดหน่อย
遅えよ。
มันขึ้นอยู่กับการกด skill เคลียร์มอนเนี่ย
怖い。
skill มันขาดอ่ะ มันไม่มี skill ตอนเมื่อกี้จังหวะที่จะแบบปิดมอน
あっけないもんだな。
ปิดบอสตัวสุดท้ายอ่ะ แต่ก็เร็วขึ้นประมาณนี้เนาะ ถ้าเรียงลำดับ skill ดีๆอาจจะไวได้มากกว่านี้ เราอาจจะแบบลำดับ skill ได้ไม่ดีด้วยละมั้ง มันก็เลยอาจจะแบบ จังหวะท้ายแบบ skill ไม่มี ต้องให้แบบ ฮิราโกะกับโคมามุระเป็นคนปาดเอา โอเค ก็สำหรับกิลรอบนี้เนาะ ก็จริงๆตัว main เนี่ยค่อนข้างมีหลายตัวละครเนาะที่ใช้ได้ ค่อนข้างถือว่าตัวเลือกเยอะอยู่ ถ้าเทียบกับ week อื่นๆเนาะก็มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตัว sup เนี่ยจะค่อนข้างไม่ได้มีตัวเลือกเยอะเท่าไหร่เนาะ หลักๆก็จะมีแค่โคมามุระเนาะ ฮิราโกะที่เราใช้สองตัวนี้ แล้วก็ มีเคนเซอีกตัวหนึ่งที่ที่แบบว่าเป็น sup ที่ดีมากๆเนาะ รองลงมาก็จะเป็นแบบยามี่หรือแบบอิคาคุอะไรประมาณนี้เนาะ หรือว่าเป็นตัวละครที่เราเน้นเอามาแค่ buff เนาะ ช่วย damage ได้แบบ ไม่มากก็แบบฮิเมะเมดหรือว่าแบบเดลคริสต์มาสหรือว่าเนมคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ก็สำหรับวีนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันเข้ามาได้ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้ว bye.